วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ทางงานนี้พัง แกก็พัง
ถ้าจำเป็นต้องจัดงานเดี๋ยวน้าช่วยค่ะ คุณน้าจะให้ทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ
ไม่ต้องเดือดร้อนหรอกคุณนัท ผมมีคนที่เหมาะสมที่จะทำแทนยายแนทอยู่แล้ว
เอ๊ะ คนที่เหมาะสมนี่ ใครเหรอครับคุณพ่อ
ก็คนที่เรียกร้องหาความเหมาะสมอยู่ไง
อ๋อ
คุณพ่อตาหมายถึงผมใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้นะคะคุณพ่อ
ทำไมจะไม่ได้
นั่นสิทำไมไม่ได้
คุณป้องไม่มีประสบการณ์ทำไม่ได้หรอกค่ะ
เฮ้ย ยายลิน ผัวแกไม่ทันได้เริ่มอะไรเลยแกก็ดูถูกผัวแกแล้วอย่างนั้นเหรอนี่ ผัวแกน่ะ ขอโอกาสเรียกร้องพิสูจน์ตัวเองจากฉัน ฉันให้โอกาสนี่ไง งานนี้นะ แกจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าแกเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นสามีของลูกสาวฉัน เป็นลูกเขยของฉัน และก็เป็นได้ดีกว่าตุลกับพิษณุไหม ถ้าแกไม่รับงานนี้นะ แกก็ไสหัวไปจากบ้านฉัน เพราะฉันเป็นคนที่ให้โอกาสคนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆเลยนะคุณพ่อ
ตกลงครับคุณพ่อตา ผมขอน้อมรับโอกาสจากคุณพ่อตาด้วยความเต็มใจครับ ผมจะเป็นคนจัดงานมูลนิธิเอง ถ้าคุณพ่อตาอยากให้ผมทำอะไร บอกผมได้เลยครับ
ฉันไม่มีอะไรต้องบอก ฉันให้โอกาสแกแล้วแกจัดการทุกอย่างด้วยตัวแกเอง แต่จำไว้นะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ ห้ามแกช่วยผัวแกอย่างเด็ดขาด ถ้าฉันรู้ ข้อตกลงทั้งหมด โมฆะ ฉันจะไล่แกออกจากบ้าน
ตกลงครับ คุณพ่อตา
ทางงานนี้พัง แกก็พัง
คุณวรงค์คิดใช้งานนี้เขี่ยคุณปกป้องให้ออกไปจากชีวิตคุณลิน
คุณไม่น่าไปรับปากคุณพ่อง่ายๆแบบนี้เลยอะแบบนี้คือติดกับเลยนะคุณ
ผมรู้ แต่เรามีทางเลือกอื่นด้วยเหรอ ไม่ว่าผมจะทำหรือไม่ทำปลายทางของคำตอบมีแค่เรื่องเดียวคือคุณพ่อต้องการให้ผมออกจากบ้าน
คุณปกป้องพูดถูก น่าเห็นด้วย ไหนๆก็ต้องลงเอยแบบนี้ เรากัดฟันสู้ไปเลยดีกว่า
นี่คุณ ผมยังไม่กังวลเลย แล้วคุณจะกังวลทำไม
ฉันเป็นห่วง ห่วงตัวฉันเองนี่แหละ คุณลองคิดดูนะว่า ถ้าสมมุติว่าคุณทำไม่สำเร็จใช่ไหม คุณก็ต้องออกไปจากที่นี่ แล้วฉันก็ไม่ได้ขึ้นเป็นประธานบริษัทสิคุณ แทนก็เอาตามนี้แล้วกัน เรามาร่วมมือกันแล้วก็ทำให้สำเร็จ ตอกหน้าคนพวกนั้นให้หงายกันให้หมดเลย
ไม่ได้ งานนี้ผมจะทำคนเดียว คุณพ่อคุณบอกว่าคุณห้ามช่วย แล้วผมเชื่อว่าเขาจะจับตาดูคุณเป็นพิเศษแน่นอน
คุณไม่มีทางทำงานนี้สำเร็จ คุณต้องให้ฉันช่วย
นี่คุณ ขนาดตัวคุณเองยังไม่เชื่อมั่นในตัวผมเลย แล้วคุณพ่อคุณจะเชื่อมั่นในตัวผมได้ยังไง
คุณปกป้องพูดถูกนะ
ผมอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวผม แล้วผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา
แอป oneD สนุกฟรีดีทุกวัน แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้ซิทคอมจากช่องวัน 31 ช่อง GMM 25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM TV หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ
ในวันที่เราได้พบกัน